ชอบขอดูรูปนิ้วเท้า
แสดงว่าเท้าสวย <laughs> คือออร่าว่าเออเออ
หิวนี่คือบอลเหรอมีอารมณ์
นะคะนะคะ
<laughs> ก็จะทาขาทุกวัน อ่า
สวัสดีค่ะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวนะคะวันนี้ผู้ชายของเรานะคะเผอิญว่าไปโดนเขาตกมาใน TikTok เลื่อนเลื่อนแล้วก็เจอเขาไลฟ์อยู่แล้วแบบโอ๊ยแกฉันแพ้รอยยิ้มคือแบบยิ้มสวยยิ้มอะไรมากฟันสวยเวอร์ก่อนที่จะไปดูนะวันนี้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้เจอเขาเลยไหมไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐกรถาวรสุขนะครับชื่อเล่นชื่อโป้งครับผมอายุยี่สิบหกปีครับ
อืม สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับน้ำหนักหกสิบเก้าครับผม
No มีให้เลือกแค่หก เจ็ด แปดหรือว่าเก้า
น่าจะแปดครับแปดหน่อยๆครับ
อืมแล้วไม่เคยวัดเลยเหรอ
<laughs> น่าจะห้าสี่ครับอันนี้ผมไม่รู้อะผมไม่เคยวัดไม่เคยวัดเองไงส่วนมากคนอื่นวัดให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่อาร์มก็เลยแบบเราเลยไม่รู้ไงเราเลยบอกไม่ได้เนาะ
นะ นิสัยส่วนตัวเป็นแบบไหนบ้าง
พูดเก่งครับแล้วก็ friendly ครับผม
ข้อดีของผู้ชายคนนี้ล่ะ
อยู่ด้วยแล้วไม่เหงาแน่นอนครับสนุกครับแล้วก็ชวนคุยเก่งข้อที่สามคนรักสุขภาพครับผม
โป้งคะถอดหมวกให้ดูหน่อยอยากเห็นหัว
ได้ครับพี่ หัวหัวนี่ใช่ไหม
เออหัวอื่นก็ได้นะพี่ก็โอเค
เอาหัวอื่นนี่คืออะไรสนใจสนใจ
<laughs> เป็นแบบเหมือนลูกครึ่งเลยเป็นลูกครึ่งป่ะเอาดี
ไม่ได้เป็นครับพี่อามเป็นเป็นคนพ่อแม่เป็นคนใต้แท้ๆเลย
อิสลามนะ
คนไทยครับไม่ไม่ครับพุทธครับผมเป็นคน
ข้อความเข้าค่ะก็ถามว่าพี่โป้งคลิปหรือยังคะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ขีบครับเป็นคนพุทธครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าออกมาก็คงนึกว่าขีบแหละครับ
สถานะตอนนี้คือโสด
โสดครับโสดแบบโสดมากๆโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่อาม
สเปคของคนที่เราชอบชอบแบบไหนบ้าง
นิสัยที่เก่งไหมครับหรือว่าโตกว่าเราอย่างเงี้ยครับผม
ภายนอกล่ะเป็นยังไงบ้าง
อยู่ด้วยกันแล้ว happy มีความสุขก็พอครับ
เวลาเจอคนที่ชอบส่วนแรกที่มองมองส่วนไหนก่อน
ชอบมองฟันครับ
ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตอนอย่างเงี้ยตอนคุยกับพี่อ้ำอยู่เนี่ยตอนเนี้ยป้องก็จ้องกับฟันพี่อย่างเดียวเลย
แล้วจะได้รู้ว่านรกมีจริง
มีแฟนมาแล้วกี่คนในชีวิตเนี้ย
สี่ห้าคนได้ครับพี่อ้ำถือว่าเยอะไหมพี่อ้ำ
ไม่เยอะหรอกประมาณประมาณคนละสองปี
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นที่ผมสังเกตมา
เราเป็นคนงี่เง่าไหม
ไม่งี่เง่านะพี่แต่แต่อาจจะขี้งอนนิสัยอาจจะคล้ายๆพี่
ตะมูตะมีเวอร์อยู่กับแฟนนะอาการเป็นไงบ้าง
ก็ขี้อ้อนครับอาจจะอ้อนหน่อยอะไรอย่างนี้อาจจะชอบอยู่ใกล้แบบ
อืม
skinship อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ้ำ
ขอประโยคบอกรักที่มีคำว่ารักหน่อยค่ะ
รู้ป่ะว่าเราอยู่กับเธอเรารู้สึกดีมากๆเลยนะเธอทำให้เราแบบเหมือนกับผ่อนคลายทุกอย่าง
อันนี้คือสารภาพรักปะ
<laughs> เอาประโยคดีกว่าประโยคก็สั้นๆนี่แหละ
<laughs> จริงหรือไม่คะเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆนี่คือเป็นเด็กที่มาก แล้วเราเนี่ย
ใช่ก็
โดนกระทืบจนกลายเป็นคนดี
แต่ก่อนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะเราก็เกเรด้วยแหละครับผมก็แบบถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเรเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าน้ำท่วมครับปีห้าสี่พ่อแม่ไปอยู่ต่างจังหวัดผมก็เลยแบบว่าขอมานอนนอนห้องเพื่อนเนี่ยครับคืนนั้นก็ได้ไปเที่ยวกันไปเที่ยวสยามเนี่ยแหละครับเราก็เดินเล่นนะครับเดินไปทาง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 เท้าปกติแล้วระหว่างทางเดินไปอ่ะเราก็เจอเด็กกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยครับก็ประมาณสิบกว่าคนเนี่ยเขาก็เขาก็มองเราอยู่พอมองเราเสร็จเขาก็เดินตามเรามา เดินตามมามาแล้วทีนี้พอเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาเดินตามเรามาใช่ไหมพี่อ้ำผมก็เริ่มกลัวแล้วรู้แล้วแหละว่าเขาอ่ะเดินตามอย่างเงี้ยมีท่าท่าทีไม่ดีแน่นอน
อืมอืม
เราก็ไปจนถึงที่จุดจนมุมอ่ะที่มืดๆอย่างเงี้ยเขาก็กระโดดเข้ามาทำร้ายร่างกายเราครับก็สิบคนนะครับแล้วผมอยู่กันสองคน ใช่ก็มาทุบตีแบบ ปุ๊กปักปุ๊กปักอันนี้ผมก็กลัวว่าพี่ด้วยความเด็กด้วยแล้วเขามาเยอะมากเราก็ป้องกันอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาคิดว่าเราสู้
เออ
เขาก็เลยควักมีดออกมาแบบว่าเออมึงสู้เหรอวะ
อุ้ย
ปุ๊บ ผมจำได้เลยจำได้แค่ภาพนั้นนะครับแล้วผมก็สลบไปเลยพี่แอมนะผมว่า
แล้วรู้ว่าเขาตามเรามาทำไมเราไม่ไปไปที่ที่มันแบบคนเยอะๆอ่ะ
ใช่จริงๆอ่ะคือถ้าเราเลี้ยวเดินเข้าขวามือจริงๆก็เดินเข้าข้างเข้าห้างแล้วครับสยามพารากอนจริงๆก็เอาจากอาจจะไม่โดนอะไรก็ได้แต่ด้วยความที่เราเด็กเราคิดอะไรไม่ออกกลายเป็นที่ที่เขาทำร้ายได้แล้วเขาก็ปล้นเราไปหมดเลยพี่ตอนช่วงนั้นก็เป็นสมัยดีๆครับผมแล้วก็นาฬิกาจีช็อคกระเป๋าตังค์แม่งเอาไปหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นคือกลายเป็นคนดีเป็นเด็กดีเลยของสังคม
ใช่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอ่ะผมก็กลัวเลยเหมือนกับเหมือนเหมือนเราตายไปแล้วอย่างเงี้ย น่ากลัวพี่แล้วแม่ก็มาร้องไห้พี่สาวก็มาร้องไห้เราก็รู้สึกว่าแบบเออชีวิตเราก็สำคัญเนาะแบบไม่ไม่ไม่กล้าซ่าอีกต่อไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นพอขึ้นมปลายก็เริ่มแบบตั้งใจเรียนมากขึ้นเริ่มแบบไม่ค่อยแบบไปเกเรอะไรอย่างที่เคยทำมา
อืม การที่ทำให้โสดครั้งล่าสุดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้ารักใครแล้วก็ปิดตัวเองด้วย
นี่เล่าแล้วเศร้าเลยครับแต่ก็ต้องเล่านะ
เออเออเออ
ผู้หญิงคนหนึ่งครับผมอยู่ต่างมหาลัยเรื่องระยะทางด้วยแล้วก็เรื่องอายุอีกเรื่องเรียนอีก
อืม อ่า
ใช่แล้วเราก็เราไม่เคยคบใครนานขนาดนี้ครับคบกับคนนี้ประมาณเกือบสองปีได้ทำให้เราคุยกันน้อยลงน้อยลงแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยแล้วเขาก็หายไปเลยครับแล้วผมก็ค่อนข้างจึกอะแต่ว่าเราก็ ให้ใจเขาเต็มที่อะเนาะ
อืม
เราก็ไม่เคยคบใครนานขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแบบสุดท้ายแล้วมันก็แบบไม่อยากมี feel ที่ต้องมาเจ็บอย่างนี้อีกอะพี่ก็เลยพยายามแบบหาความสุขด้วยตัวเองได้อย่างเช่นไปหาเพื่อน หรือว่าไปหาพี่หรือหาพ่อแม่อะไรเงี้ยเรื่องแฟนก็ ยังมีความต้องการอยู่แต่เราก็กลัวว่าจะเป็น loop แบบที่ผ่านมา
โป้ง เพิ่งอายุยี่สิบหกเองนะมันถึงขั้นปิดตัวเองเลยเหรอ
ไม่ถึงกับปิดแต่ก็ไม่ไม่ไม่กล้าเปิดใจเท่าไหร่ครับ
เพราะกลัวเสียใจหรือว่าแค่ห่วงความโสด
ใช่ ที่ผมก็ไม่แน่ใจตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันครับ ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน
หรอ <laughs> ตอนแรกที่เห็นในไลฟ์เนาะใน TikTok อ่ะเออเรามองเขาเป็นแบบว่าผู้ชายอีกแบบหนึ่งแต่พอได้คุยแล้วกลายเป็นผู้ชายตะมุตะมิเฉยเลยอ่ะแบบน่ารักแบบเหมือนเด็กเลยอ่ะโป้ง
ครับ
ถามจริงไปดื่มไปเที่ยวอะไรอีกบ้างปะ
ส่วนมากจะชอบไปดื่มแบบไปนั่งคิวนั่งคุยร้านชิวๆมากกว่าถ้าไปพวกผับไปเต้นอะไรเงี้ยผมผมไม่ค่อยไปผมเต้นไม่เป็นไงแล้วไปแล้วมันเสียงดังเลยพี่ชอบแบบไปนั่งคุยมากกว่า
อ่า โป้งเต้นไม่ยากนะเอาขึ้นมาเอามือขึ้นมา
ไง
เออเออเออแล้วก็แบบ <laughs> จุดไหนร่างกายโป้งที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
อ๋อใช่ใช่ครับพี่ รอยยิ้มแล้วกันครับรอยยิ้มตัวเอง
มีคนเคยบอกไหมว่าหน้าตาเหมือนลูกครึ่งพวกแถวแบบโซนอาหรับอาตื่นอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ส่วนมากคนชอบคิดว่าผมเป็นอิสลามซะมากกว่า
มีกระเทยมาจีบบ้างปะ
ครับ ก็มีมีบ่อยนะครับคือแต่ก่อนนะบ้านผมต้องกลับต้องนั่งรถตู้กลับอ่ะพี่จากอนุสาวรีย์กับมีนบุรีตรงแฟชั่นไอแลนด์อ่ะผมต้องเดินทางอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วแต่ก่อนอ่ะเวลาผมเลิกเรียนอ่ะบางทีผมจะชอบไปเดินไปเดินรอตรงห้าง ห้างตรงอนุสาวรีย์ที่เขาขายครีมขายอะไรอ่ะพี่เขาเรียกว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่แล้วก็จะมีแบบที่เป็นกระเทยเยอะหน่อยเนาะ ใช่อันนั้นผมผมว่าจะเจอบ่อยมากพี่เขาก็เดินมาว่าคือกินข้าวไหมมีค่าเทอมไหมอะไรมาเนี่ยครับ
สมมติว่าวันหนึ่งโป้งเนี่ยคือโสดนานๆแล้วเราเกิดไปแบบไปหลงรักคนคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิง โป้งคิดว่าพ่อแม่พี่สาวโป้งครอบครัวเนี่ยจะรับได้ปะ
ผมว่าคนอื่นน่าจะโอเคแต่กับพ่อน่าจะแบบเขาน่าจะมีกำแพง ของ
อ่า
พ่อผมค่อนข้างแก่ด้วยเขาน่าจะแบบ ไม่ค่อยโอเคนะมองในมุมนี้
ก็บอกเขาไปว่าเออเป็นสาวสองแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อืมคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ทำหน้าตาหล่อๆดูหน่อยหนึ่งหน้า
ครับ
เออเอาแบบน่ารัก เอาแบบหน้า <laughs> ได้
Straight to the bucket list. You need to get all the things.
โป้งโสดแล้วพี่ชวนโป้งไปออกเดทกับพี่อย่างเงี้ยให้โป้งแบบว่า create เลยสถานที่ที่โป้งจะพาพี่ไปอ่ะหนึ่งวันโป้งจะทำอะไรบ้างและพาไปไหนบ้าง
ตอนเช้าผมพาไปเดินเล่นห้างแล้วไปหาอะไรกินหน่อยครับมาพอช่วงเย็นเนี่ยครับผมพาไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะหรือว่าพาไปไหว้พระไปไปมูหน่อยมูเตลูหน่อยช่วงเย็นอะไรเงี้ยครับวัดแขกอะไรประมาณนี้ยามน่าจะชอบ
อืม เออ
แล้วก็พอตกกลางคืนหน่อยเด็กๆก็คงไปหาที่ดื่มนะครับนั่งดื่มกันเขาอะไรอย่างนี้
แล้วเอากันตอนไหน ไปเอากันตอนไหน
หลังหลังหลังดื่มไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดูดูอาการตอนเมาก่อนว่าเป็นยังไงแล้วโอเคไหมสรุปว่าพอดี
อ๋อ เออ ไม่พูดให้เคลียร์เธอพูดแผนมาแค่เนี้ยฉันไม่ไปนะ
พูดได้เหรอในนี้พูดได้เหรอเนี่ย
พูดเลยไม่ใช่ TikTok พูดเลยค่ะ
ก็ดื่มเสร็จเลยครับก็ก็ก็ประมาณนั้นนะ
โป้งค่ะถ้าออกเดทกลางคืนนะให้เตรียมของสามอย่างเตรียมอะไรมาบ้างคะ
power bank เนี่ยอ่าแล้วก็เตรียมหนังยงหนังยางเลยครับ
เอามารัดใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> พยายามเมาแล้วเหมือนกับว่าเผื่อผมแบบสเปะสปะได้มัดรวบผมให้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เวลาก้มเวลาอะไรมันจะได้แบบไม่ไม่พันกันนะพี่เนาะ
เอออะอย่างที่สามอย่างที่สามอย่างที่สาม
ก็มัดให้รวบให้แหละ เตรียมเตรียมถุงไหมครับ
เพราะว่า
ถุงเตรียมไปเพราะว่าเผื่อเผื่อเมาแล้วอ้วกอะไรเงี้ยครับผมได้แบบดูแลได้ง่ายๆอะไรเงี้ยพี่ครับ
ตอแหลเก่งมากตัวเองนะมีทักษะพิเศษไหม
ผม take เป็นคน take care ดีพี่พี่ครับ
เออ
ผมคิดว่าผมเป็นคน take care ดีนะเพราะว่าผมเพิ่งซื้อเต่ามาเลี้ยงอย่างเงี้ยครับอืม
ข้อความเข้าค่ะถามว่าขอจับกระดองเต่าเล่นได้ไหมคะ
เอ้ยได้แต่กระดองเต่ามันใหญ่เลยนะครับมันมันนูนๆหน่อยครับกระดองเต่ามา
ป้องคะถึงเวลาแล้วค่ะถอดเสื้อให้ดูหน่อยค่ะ เฮ้ย คือออร่ามาเออเออไหนยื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 นโชว์หน่อย
นี่ไงเคว่าเป็นคนใต้นี่ครับทุกคน
อยาก เอออ๋อคนใต้จะมีขนเยอะหรอหรือว่าไง
ใช่นะคนใต้ขนค่อนข้างเยอะนะทุกคน
มีอะไรที่อยากลองทำแต่ว่ายังไม่เคยทำบ้างไหม
อยากร้องเพลงได้เพราะเห็นคนอื่นน่ะถ้าคนไหนร้องเพลงได้อย่างเงี้ยแล้วยิ่งเราไลฟ์ TikTok ด้วยนะใครร้องเพลงได้ผมรู้สึกว่าแบบเออมีความสามารถพิเศษแล้วทำให้แบบการไลฟ์มันสนุกขึ้นเพลิดเพลินขึ้นอย่างเงี้ย
อยากลองฟังอ่ะลองให้ฟังนิดนึงดิลองให้ฟังนิดนึง
อยากร้องให้พี่นะ ใจหนึ่งใจ จะต้องการ อะไร ให้มันมากมายประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่มีคีย์ไม่มีคีย์
นักร้องนำคีย์มาก ชอบผู้หญิงอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
ส่วนตัวชอบชอบคนอายุเยอะกว่า
นิสัยแบบไหนที่เจอแล้วแพ้เลย
อาจจะ take care เราด้วยหรือว่าใส่ใจเราด้วยครับ
ถามจริงๆเลยนะเคยแบบหวั่นไหวกับแบบเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเคยปะ
เคยครับเคยครับ
ประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนผมไลฟ์ TikTok นี่แหละแล้วบางทีจะต้องชนจอกับ กับห้องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องเล่นเล่นมุกหยอดกันอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วบางทีผมหยอดกับเขาแบบหยอดไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหยอดจนแบบแบบเมื่อกี้เล่นใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
คือเราไปถามเขาเลยเหรอว่าเมื่อกี้เล่นใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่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 ได้ถามไม่ได้ถามครับแค่แค่คิดเฉยๆเลยครับแต่ก็รู้ว่าแต่ว่าไม่ได้คิดขนาดนะครับแต่ก็มีหวั่นไหวนิดนึง
ไม่แล้วถ้าสมแล้วถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าไม่เล่นจริง ทำไงอ่ะ
ก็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 ไม่ไม่ยังไงล่ะ
เวลาโป้งจีบคนอะจีบยังไงเนี่ยลองซิว่าเอาวันนี้ให้พี่อ้ำกระเทยรีวิวเขินให้ได้
สมมติถ้าผมจีบย่ำนะเนี่ยพอเราคุยเสร็จหลังไมค์ไปผมก็จะไป reply คุยแล้วแหละจะหาเรื่องคุยไงครับแบบขอบคุณนะพี่อ้ำวันนี้ แล้วทำอะไรต่อครับเนี่ยอะไรเงี้ยส่วนมากผมจะเก่งเก่งเก่งด้านพิมพ์มากกว่าเก่งด้านพิมพ์
เอาจริงจังโป้งเอาจริงจังแบบคุยกันหน้ากล้องอย่างเงี้ย
น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยวันนี้คุยสนุกมากๆเลยเนี่ยถามได้ป่ะเนี่ย
ว่าไงคะ
ไม่ไม่ไม่มีแฟนเหรอครับเพราะเป็นพรีว่าผมไปส่องมาไม่เห็นลงรูปผู้ชายเลยอย่างเงี้ย
แล้วมันต้องสารแหน่ด้วยของพี่ด้วยอ่ะ
ก็ ก็ไม่ก็ก็อยากรู้จักมากกว่านี้ไงก็เลยถามคือตรงๆที่ที่โป้งถามอะก็เพราะโป้งอยากคุยด้วยนี่แหละว่าโป้งก็เช็คอะกลัวกลัวทักไปบ่อยแล้วสรุปหัวพี่ว่าอะไร
แล้วถ้าบอกว่าไม่มีอ่ะจะทำไงต่อ
ก็จะทักหาทุกวันเลย
I think I love you.
เมื่อวานเมื่อวานหมอดูบอกว่าฉันน่าเจอผู้ชายเป็นแฟนปีนี้นะเด็กกว่าไม่รู้ว่าอายุยี่สิบหกหรือเปล่านะอันนี้บอกไว้ก่อนบอกไว้ลอยๆนะไม่ได้คิดมากไม่ต้องคิดมากอืม
เด็กเด็กกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่อาจจะเด็กกว่านะครับ
คิดว่าส่วนไหนร่างกายโป้ที่ใช้งานหนักที่สุด
ครับ น่าจะปากครับช่วงนี้ครับพูดพูดเยอะมากเลย
ชอบคนง่ายปะ
<laughs> ชอบคนง่ายมาก
ตอนนี้คุยมาประมาณสี่สิบนาที พี่รู้แล้วว่าปิดตัวเองอะดีแล้วเพราะอะไรรู้ว่าเขาใส่ซื่อเกินไปรู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยโดนหลอกง่ายแน่
ใช่ใช่ก็มีบ้างอะไรอย่างนี้แต่แต่ก็ค่อนข้างทันแล้วนะ
ตอนนี้โป้งโสดแล้วถ้าโป้งหิวโป้งจะทำยังไงคะ
หิวเหรอหิวนี่คือบอลเหรอมี
เงียบนะคะเงียบนะคะ
ก็น่าจะแบบช่วยตัวเองหรือดูคลิปไปก่อน
เวลามีแฟนเป็นคนชอบเอาใจแฟนไหม
เอาเอาใจแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับก็ feel ผู้ชาย
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบคะ
มันเนี่ยได้ได้ที่เช้ากับวันเย็นเลยครับก่อนนอน
โอ้
<laughs> สู้ครับเรื่องพวกนี้
อยากให้โป้งลองกัดปากล่างแล้วพูดคำว่าอาให้ดูหน้ากล้องหน่อยค่ะ
อ่า
เอาจริงก็โป้งอีกอย่างนะถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปออสเตรเลียนะไปทำบาร์โฮส จริงทรงแบบเนี้ยสาวๆชอบเพราะว่าขายดี
ถ้าผมไปทำพี่อ้ำต้องมาซื้อดื่มผมนะดิวก่อน
ไม่ไม่งั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวดีลกันก่อนแล้วเดี๋ยวพอไปทำจริงอ่ะ อุ้ยถ้าพูดว่าลองขึ้นงานเลยมันก็จะแลดูแบบเหมือนไม่ใช่บาร์โฮสแล้วเนาะ
ไม่พี่อ้ำสอนงานก่อน
คิดว่าตัวเองเป็นคนลำเอียงหรือว่าตรงๆคะ
คิดว่าลำเอียงครับเพราะชอบจัดระเบียบบ่อยมาก
ดี เอ็ม หาโป้งเนี่ยแปลกๆเลยอะว่าไงบ้าง
เขาอาจจะชอบขอดูรูปนิ้วเท้านิ้วเท้าเราอ่ะขอดูรูปเท้าเราโทษนะครับช่วยส่งรูปเท้าให้หน่อยได้ไหมดีว่าผมจะเอาไปทำวิจัยเกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือโทรทักมาแบบต้องการนิ้วเท้าให้ได้นิ้วนิ้วโป้งหัวแม่เท้าหรือรูปเท้าเราอ่ะ ใช่แล้วเขาก็ทักมาอย่างเงี้ยเดือนอ่าปีปีปีนึงก็สองสามครั้งแล้วพอครั้งนี้เขาก็หายไปประมาณสองสามสองสามปีเขาก็ทักมาอีกพี่เกี่ยวกับรูปนิ้วเท้านี่แหละผมก็เลยแบบ
แล้วเราส่งให้เขาดูไหม
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งแต่ผมผมอยากรู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรเงี้ยครับ
เหมือนคนเวลามัน make love กันอย่างเงี้ยเขาก็เลียตีนเขาก็อาจจะแบบเออเห็นเห็นเห็นแบบว่าเท้าแกแล้วก็แบบไปช่วยตัวเองแล้วก็เลียหน้าจอมือถืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคิดว่าเลียตีนแกอยู่
ผมไม่เคยเจอถ้าถ้าขออย่างอื่นนะขออย่างไอ้นู่นเนี่ยกับตรงจุดเนี่ยไอ้นี่มาขอเท้า
แสดงว่าเท้าสวย <laughs> มาถึงจุดรีวิวตีนกันแล้วนะคะ
นิ้วเท้าครับนิ้วเท้าคนคนที่ทักมาถามรูปเท้าไม่ต้องทักมาถามแล้วนี่ดูตรงนี้เลยวันนี้
เออ เออไม่คือฉันอะช่วยสานฝันให้เขานะที่เขาทักมาขอรูปเท้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขอแล้วเอาอันนี้ไปแคปหน้าจอแล้วไปเลีย อยากรู้เลยค่ะว่าโป้งอะชอบกินอาหารอะไรที่สุดคะ
ไข่เจียวครับ
ตอนกินไข่เจียวครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่
โอ้ยน่าจะน่าจะเด็กครับ
โป้ง
อ๋อ โอเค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 เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ก็ส่งสายตา อุ้ยแต่ส่งสายตา
ไข่เจียวไข่เจียว
อย่าเอาไป
สิบเจ็ดได้มสี่ครับมสี่มห้า
กินกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนรู้จัก
กินกับเพื่อนครับ
กินที่ไหนบ้านเราบ้านเขาหรือว่ายังไง
บ้านเราครับบ้านเรา
ตอนนั้นกินเป็นเลยไหมไข่เจียวเนี่ย
กินไม่เป็นครับยังให้เขาสอนทำอยู่เลยยังให้เขาสอนตีไข่สอนใส่ซอสอยู่เลยเรายังเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันมากกว่าเรียนรู้ที่จะตีไข่
เอ้า แล้วแสดงว่าผู้หญิงเคยกินไข่เจียวผู้หญิงเคยกินไข่เจียวมาก่อนเหรอถึงทำเป็นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยเหมือนกันทั้งทั้งคู่เลยทั้งนิวทั้งคู่เลยช่วยช่วยกันช่วยกันชงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยกันตีไข่เจียวให้มันฟูฟู
กันชง ใช่ใช่เป็นวัยแบบจะบอกไงดีวัยวัยฮอร์โมนอ่ะประมาณประมาณซีรีส์ฮอร์โมนตอนนั้นน่ะ
อืม กินไข่เจียวหนึ่งจานใช้เวลากี่นาที
เจ็ดแปดนาทีได้จานแรกครับ
อืม
เพราะว่าจานแรกกินไวหน่อยครับหิวมาค่อนข้างหิวเลยครับ
นี่โป้งถามจริงเคยเอาแบบไข่เจียวอะแบบไปตีหน้าตีปากใครเล่นมา
<laughs> ไม่ไม่ไม่เคยเหมือนกันครับ
ตอแหลพูดติดติดขัดเหมือน <laughs> พูดติดติดขัดเหมือนมีอะไรแบบเอ๊ะยังไงวะสรุปก็คือมองตารู้กันนะโอเคจะใช้คำพูดอะไรที่ฟังเรารู้กัน
ดู Netflix ห้องเราไหม
ส่วนมากเขาชมโป้งว่าไงบ้างขอสามคำ
ไม่ธรรมดา
ให้ตัวเองล่ะสามคำของโป้งคืออะไร
ได้อีกเหรอเอ
<laughs>
อ
กินไข่เจียวใส่พริกเยอะๆอย่างเงี้ยเผ็ดทำเสียงไง
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ยโอ้ยเผ็ดมากเลยมีน้ำป่ะขอน้ำอีกได้ป่ะอ๋ออ๋อ
ให้คะแนนตัวเองเนี่ยค่ะหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่ดีคะ
วันนี้คุยอะผมให้ให้แปดเลยพี่
โป้งเนี่ยรู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับ lgbt รอบตัวในปัจจุบันคะ
รู้สึกดีครับรู้สึกว่าโอเคด้วยเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมผม open อยู่แล้วผมเพราะผมเรียนนิเทศมาพี่อ้ำแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ผมมีเพื่อนเป็น
อืม
lgbt เยอะมากส่วนมากอยู่ในกลุ่มก็จะมีแต่เพื่อนที่เป็นอ่า lgbt หมดเลยครับผมเลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ได้ anti หรืออะไรอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งแบบเป็นเสรีมากขึ้นแล้วเสรีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกว่าดีครับได้แต่งตัวอะไรได้เต็มเหนียวหรือว่าได้เดินจับมือจับมือกันได้แบบ open เลยครับ
เลิศเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับผู้ชายที่บังเอิญไปเจอไลฟ์เขาใน TikTok ซึ่งแบบยิ้มมาลายมากแล้วนี่พอได้คุยกับเขารู้สึกว่าน่ารักมากเลยต้องถามโป้งค่ะวันนี้มาเจอกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับพี่สนุกมากๆเลยครับผมก็ได้แบบคุยในเรื่องที่แบบบางทีเราไม่กล้าพูดเนาะถึงเป็นครั้งแรกในประสบการณ์ใหม่สนุกมากครับ
นะก็ถ้าอยากสนุกกว่านี้นะคะไปดูโป้งได้ในไลฟ์ TikTok นะคะเพราะไลฟ์ทุกวันวันหนึ่งประมาณร้อยรอบได้เยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะพิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ week หน้านะคะวันนี้ฝากกันด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับผม
บ๊ายบายค่ะถอยถอยนิดนึงถอยถอยเอาจากกล้องนิดนึงไม่มาเยอะไปก็เยอะเกิน <laughs> อยู่ใกล้ทุบหลังอะนะเขาแกคุยกันชอบยื่นหน้ามาหน้ากล้องไงเออแต่มันก็ดีมันน่ารักดี
อืมพี่ครับกฎหมายครับขอโทษนะ
อ่ะได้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  มันคืออะไรอ่ะมันคือห้องอะไรอ่ะ
ของสั่ง มันเป็นออฟมันเป็นออฟฟิศแต่พี่ก็คือห้องไวไลนี่แหละแล้วมันก็
รีวิวต้องถามไหมคะว่าอุ้ยแป๊บนึงนะอีดอกนี่ก็
ก็เป็นกับพี่ไข่ครับ
อ่าโอเคหน้าแบบสดใสแบบออร่าโลกแบบว่าสว่างไปเลยอะ
เออ
พร้อมเดินเชือดไหมคะวันนี้
พร้อมโดนเชื่อเลยครับ
<laughs>
ไป
Let's go. Let's go. Let's go. Break it down.